ทีมกากจังวะ
โอ้ทีมกากจังวะเกิน GM พูดแล้วได้เวลาที่ผมเอาจีนสักทีไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้เพื่อนบอกทีมกากจังวะเดี๋ยวผมจัดให้เพื่อนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
คำเตือนรายการนี้ทำเพื่อความจังไร ผู้ใหญ่ที่มีอายุต่ำกว่า 1 ปี ควรได้ รับคำแนะ แล้วนำหายไปไหนวะ จากเด็กโอ้โหกูลืมเขียนนำเฉยเลยจุกรู
ผมทำเป็นยืนนิ่งนะแล้วก็ปล่อยตาย
ไอ้เหี้ยปัก
3 เกม ผมเชื่อมั่นว่าผมจะทำได้ตามคลิปของต่างประเทศที่เขาทำกันแล้วเรามาลุ้นกัน <laughs> ว่าจะโดนเพื่อนด่าหรือเปล่า โอ้ยเพื่อนล้มเพื่อนตายสองเอ้ยแล้วเพื่อนไม่สงสัยเหรอว่าทำไมผมยืนนิ่งอ่ะ
ร้ายตกใจเลยสัตว์
ดาวสวย จริงๆผมมายิงได้เนี่ย เอาว่ะล้มหนึ่ง ผมมาตายวงแล้วกันนะ ไปครับ1412เอาว่ะเข้าหัว เอ้ยอู้ล้มเอ้ยยังไงลูกซองกดกดกดโอ้โห
ทีมกากจังวะ
ทีมกากจังวะเกิน GM พูดแล้วได้เวลาที่ผมเอาจีนสักทีไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้เพื่อนบอกทีมกากจังวะเดี๋ยวผมจัดให้เพื่อนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงทีมกากจังวะอย่างชอบเลยฮัลโหลครับเน็ตผมเพิ่งมาครับเมื่อกี้ เน็ตผมเพิ่งมา
ครับครับ
ผมใช้เน็ต 2G อ่ะมันช้า ล้มหนึ่ง
โหดนะโหดนะ
ล้มสอง อยู่ไหนอ่ะ หัวแตก
พี่ผมเปิดไมค์ไม่ได้นะมันจะแหลกพี่
โอเค
พี่พูดคนเดียวไปก่อนนะ
ได้ ล้มหนึ่ง ล้มสอง หมด หมด
พี่พี่ชวนผมมาเล่นด้วยนะพี่
ได้ เดี๋ยวน้องเชิญพี่มาก็ได้เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมครับ นี่ไง ถือกับต้องแบบพี่ๆเชิญผมมาด้วยนะ คิดดูแล้วกันคิดดูแล้วกันติดใจละสิ โอ้โห ต้องให้ผมแบบ แอคเอาจริงไง